สบายดีทุกคน มาฮอดปัจจุบันนี้ก็เป็นระยะเวลาอยู่ 4 เดือนเนาะ ของการปิดปรับปรุงสวนสาธารณะประตูไซในบางส่วนในบางพื้นที่นั่นเอง และในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านมาอัปเดตเบิ่งการก่อสร้างและการปิดปรับปรุงสวนสาธารณะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มมีการปิดปรับปรุงมาตั้งแต่มื้อวันที่ 1 มิถุนาเนาะ จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็แม่นเป็นวันที่ 30 กันยา 2023 กันแล้ว แล้วจะพาทุกท่านมาเบิ่งเนาะ ตลอดระยะเวลา 4 เดือนนั้น มีส่วนใดแน่เนาะที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และมีส่วนใดแน่เนาะที่ได้รับการปรับปรุงและเพิ่มเติมในบางส่วน และจุดนี้เนาะก็แม่นเป็นอีกจุดหนึ่ง เวลาที่เฮามาสวนสาธารณะประตูไซนี้ เฮาก็ต้องได้มายืนถ่ายรูปเนาะ ก็คือจะเป็นจุดทางด้านเทิงสุดเลย ก็คือจะแม่นในส่วนของที่ກົງກັນข้ามกับถนนล้านช้างนี่เอง เวลาเฮายืนอยู่จุดนี้ก็สามารถแนมไปเห็นเส้นทางที่ซื่อກົງກັນກັບหอคำ หรือว่าทำเนียบประธานประเทศนั่นเองเนาะ ในจุดด้านนี้นี่ ตอนนี้เนาะ ข้าพเจ้าก็ได้ย่างมาฮอดบริเวณเดิ่นของสวนสาธารณะดังกล่าวนี้แล้วเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าในแต่ก่อนที่ยังบ่ทันได้มีการปิดปรับปรุงนั้นเนาะ ยังบ่ทันได้มีการย้ายต้นไม้ที่เป็นดอกเข็มแดง แล้วก็จะเป็นต้นที่เป็นลักษณะเป็นเพิ่นตัดให้เป็นวงมนหั้นเนาะ ออกเนาะ ถ้าว่าท่านใดนึกภาพในตอนนั้นออก เดี๋ยวข้าพเจ้าขึ้นภาพให้เนาะว่า ก่อนที่ยังบ่ได้ปิดปรับปรุงจะเป็นแนวใด และหลังปิดปรับปรุงก็คือจะเป็นประมาณนี้ บริเวณทางย่างนี้เนาะ แต่ก่อนหน้านั้นแม่นจะเป็นต้นดอกเข็มแดงเนาะ ตามสายทางนี้ไป แล้วก็จะเป็นจุดต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นต้น เอิ้นว่า ข้าพเจ้าขอเอิ้นต้นหมากเนาะ ที่มันคล้ายๆ คือกันกับต้นพร้าวหั้นเนาะ ในบริเวณนี้เฮาก็จะเห็นกัน แต่เพิ่นก็รื้อออกไปเบิดเลย และในปัจจุบันนี้ก็เพิ่นจะนำหญ้ามาปลูกใส่แทนเนาะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นหญ้าสีเขียว และเคิ่งกลางก็จะเป็นการปลูกดอกไม้ตามฤดูกาล ปัจจุบันนี้เนาะ เพิ่นก็ได้นำเอาเป็นดอกไม้ที่มีหลากสีสันเนาะมาปลูกใส่ บ่ว่าจะเป็นดอกดาวเรือง แล้วก็ดอกไม้สีม่วง สีต่างๆ เนาะ อยู่ในระหว่างเคิ่งกลาง มีท่านผู้อันหนึ่งเนาะที่เพิ่นได้นำภาพวิดีโอมุมสูง เดี๋ยวข้าพเจ้าขึ้นให้เบิ่งเด้อ ว่าลักษณะโดยรวมแล้วมันเป็นแนวใดเนาะ เฮาจะเห็นภาพโดยรวมของภาพมุมสูง แล้วจะเห็นได้กว้างกว่านั่นเองเด้อ ถ้าว่าท่านผู้ชมเนาะมาสวนสาธารณะประตูไซที่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นภาพบรรยากาศประมาณนี้เลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะมีการปรับปรุงหลายๆ พื้นที่ บ่ว่าเฉพาะตั้งแต่สวนประตูไซนี้ก็มีสวนสาธารณะหลายๆ จุดหลายๆ บ่อนเนาะ เพื่อเป็นการต้อนรับกองประชุมที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 แล้วก็เพื่อเป็นการต้อนรับปีของการท่องเที่ยวลาวปี 2024 นั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนี้ และมื้อนี้ก็เป็นตอนสวยเนาะของมื้อวันเสาร์นั่นเองเนาะ นักท่องเที่ยวก็มีผู้มาแล้วก็ผู้กลับเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศในส่วนนี้ แล้วก็เลาะออกไปทางด้านนอก แล้วก็จะพาทุกคนเนาะมา ເບິ່ງຈຸດຕ່າງໆທີ່ເພິ່ນມີການປັບປຸງ ໂດຍສະເພາະແລ້ວເຮົາກໍຈະເຫັນໄດ້ວ່າທາງສີ່ທິດຂອງປະຕູໄຊນີ້ເນາະ ກໍຈະມີເປັນອ່າງທີ່ເປັນລັກສະນະຄືເປັນ ເອີ້ນວ່າ ຊິວ່າດອກບົວກໍບໍ່ເຊີງດອກບົວເນາະ ໃນຈຸດນີ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແບບນີ້ເນາະ ຊິວ່າດອກບົວກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ ໃນແບບນີ້ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາລ້າງ ລ້າງແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ນຳເອົາເປັນຕົ້ນດອກບົວມາປູກໃສ່ແທນທັງສີ່ທິດເລີຍ ເພາະວ່າທັງສີ່ທິດນີ້ເຮົາກໍຈະເຫັນເປັນລັກສະນະເປັນແຈປະມານນີ້. ສຳລັບປະຕູໄຊນີ້ຈຸດເດັ່ນເລີຍເນາະ ທີ່ຈະສື່ໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນວ່າ ກໍຄືເພິ່ນຈະເປັນການໂລ່ງເລີຍ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ເຮົາຈະເຫັນເປັນຕົ້ນໄມ້ເປັນຫຍ່ອມໆ ແລ້ວກໍມີຫຼາກຫຼາຍເນາະ ຕົ້ນໄມ້ຫຼາກຫຼາຍຊະນິດ ຫຼາກຫຼາຍນານາພັນເລີຍແຫຼະເນາະ ທີ່ປູກໄວ້ຕອນນີ້. ຄວາມໝາຍຂອງເພິ່ນເພື່ອເປັນການໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນຂອງປະຕູໄຊທີ່ເດັ່ນ ແລະ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນປະຕູໄຊທີ່ຊັດເຈນເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ນຳເອົາສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນອອກໄປເບິດເລີຍເນາະ ອ້ອມຮອບນີ້ອອກໄປເບິດເລີຍ. ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເປັນການປູກຫຍ້າ ແລ້ວກໍເຮັດເປັນຈຸດ ແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະບ່ອນທົດແທນຄືນນັ້ນເອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຈະໄດ້ມີການແບ່ງໂຊນຂອງເລື່ອງຂອງການປັບປຸງນີ້ອອກໃຫ້ເປັນໃນສາມສ່ວນເນາະ ຕາມທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຈື່ໄດ້. ສ່ວນທີ່ເປັນໂຊນສີຂຽວກໍເປັນສ່ວນຕ່າງຫາກ ແລ້ວກໍຄືຢູ່ຈະແມ່ນຢູ່ສ່ວນທາງດ້ານລຸ່ມພຸ້ນເນາະ. ດຽວຂ້າພະເຈົ້າພາທຸກຄົນຍ່າງໄປເບິ່ງໂຊນທີ່ເປັນສີຂຽວ ແລ້ວກໍຍັງຈະເປັນໂຊນທີ່ໃຊ້ສຳລັບໃນການຖ່າຍພາບເນາະ ກໍຄືຈະຢູ່ຈຸດໃນໂຊນຂອງບໍລິເວນຂອງສວນນ້ຳພຸນັ້ນເນາະ ໃນສ່ວນທີ່ເປັນຄວາມສວຍງາມອີກຢ່າງໜຶ່ງ ສັນຍະລັກຂອງປະຕູໄຊນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຂອງເຮົານີ້ເນາະ ກໍຄືຈະແມ່ນຈຸດລະຫວ່າງເຄິ່ງກາງນີ້ທຸກຄົນ ທີ່ເປັນລວດລາຍທີ່ເພິ່ນໄດ້ມີການແກະສະຫຼັກເອົາໄວ້ນີ້ນະ ຈະເປັນການສື່ເຖິງເລື່ອງລາວວັນນະຄະດີຕ່າງໆ ລວມເຖິງໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນກ່ຽວກັບສີສັນ ແລ້ວກໍເປັນສິ່ງໜຶ່ງເນາະ ເວລານັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ເພິ່ນເດີນທາງມາທ່ຽວແລ້ວ ເພິ່ນຈະມັກພາກັນມາຖ່າຍຮູບໃນຈຸດນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນ ໄດ້ບົ່ງບອກເຖິງວ່າອັນນີ້ກໍຄືຍັງເປັນປະຕູໄຊວຽງຈັນ. ແລະ ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຖ້າເຮົາຫຍັບອອກມາພາຍດ້ານນອກນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຈະເຫັນເປັນມຸມທີ່ໃຊ້ສຳລັບເວລາເຮົາຖ່າຍພາບແລ້ວຈະແນມເຫັນຊອດທາງດ້ານຫຼັງຂອງເສັ້ນທາງທີ່ວ່າເປັນຖະໜົນລ້ານຊ້າງນັ້ນເອງເນາະ ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນວິວທາງດ້ານຂອງປະຕູແບບນີ້. ດຽວຈະຫັນກ້ອງທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເດີ ແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ ຖ້າເຮົາຢືນຖ່າຍຮູບຢູ່ຈຸດນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາກໍຈະເຫັນເປັນລັກສະນະເປັນຈຸດເຄິ່ງກາງ ເປັນເຊັນເຕີ ແລ້ວເປັນໂຮງແບບນີ້ ແລ້ວກໍຈະເຫັນເປັນວິວທີ່ມຸມມອງອີກທາງດ້ານໜຶ່ງນັ້ນເອງເນາະ. ພໍດີມາເຈີກັບເພິ່ນເນາະ ມາເປົ່າແຄນຢູ່ທີ່ສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວນີ້. ສຽງແຄນລາວສື່ເຖິງຄວາມເປັນລາວຂອງເຮົາເນາະ.
เอาเพิ่นมาเปิดหมวกเป่าแคนเนาะที่สถานีดังกล่าวนี่ ฟังเสียงแคนทุกคนยังจื่อแล้วว่าเสียงแคนแดนดอกจำปาข้าวเหนียว อันนี้ก็คือเป็นเครื่องดนตรีของเครื่องดนตรีเนาะที่สื่อถึงในความของความเป็นลาวนั่นเอง วัฒนธรรมของลาวเราก็คือเสียงแคนนี่แหละทุกคน มุมทางด้านข้างนี่ก็เช่นกันได้ทุกคน ถ้าเราแนมมาฝากทางกำด้านนี้เนาะก็จะแม่นที่เป็นห้องการ กระทรวงยุติธรรมเก่าเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้ย้ายออกไปอยู่แถวโนนสะอาดเพิ่นแล้วเนาะสำหรับในมุมด้านนี้เช่นกันเนาะมุมด้านนี้เพิ่นก็เอาหญ้าออกเบิดละ เอาที่เป็นต้นดอกเข็มเนาะออกไปเบิดเลยแล้วก็มีการปลูกหญ้าทดแทน จุดด้านนี้ก็ได้นำเอาเป็นโถดอกไม้เนาะมาใส่ถึงด้านนี้ เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับ ประตูไซนะฮะประตูไซนี่ก็แม่นตั้งอยู่เมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอยู่ระหว่างถนนลานสร้างกับถนนไกรสอน พงวิหารนั่นเองเนาะชื่อเดิมก็จะแม่นอนุสาวรีย์ไชยชนะเนาะสำหรับชื่อเดิมของประตูไซนี้จุดประสงค์ก็เพื่อกเพิ่นสร้างขึ้นนี้เนาะก็เป็นอนุสรณ์แก่การประกาศเอกราชเนาะของสปป.ลาวเฮาการออกจากเอกการปกครองเนาะของฝรั่งและก็เป็นอนุสรณ์แก่ทหารเนาะที่เสียชีวิตในสงครามนั่นเองสำหรับส่วนสูงนี่เนาะส่วนสูงของประตูไซนี่มันสูง49เมตรเนาะกว้างด้านละ24เมตรเนาะประตูกว้าง8เมตรเนาะมี7ชั้นขั้นใดมี179ขั้นนั่นเองเด้อทุกคนอันนี้ก็คือจะแมนเกี่ยวกับ ประตูไซนั่นเองและนอกจากนั้นเนาะ ผู้ที่ออกแบบในเรื่องของประตูไซนี่ก็แม่นท่านธรรมไสยสิทธิ์เสนานั่นเองเนาะผู้รูปแบบ อันดั้งรูปแบบเนาะก็คือ คล้ายคือกันกับอยู่อันของฝรั่งนั่นเองเนาะ ที่ว่าเป็นศิลปะเนาะคือคล้ายคือกันกับประตูไซอยู่ในเมืองปารีสเนาะทุกคนเนาะก็จะเห็นว่า มีความคล้ายคลึงคือกันเนาะกับประตูไซนครหลวงเวียงจันทน์ของเฮานี้ นี่เนาะ ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นมาก็เห็นเป็นโล่งๆแบบนี้แน่แล้วก็กว้างๆเลยเนาะ หลักๆนักท่องเที่ยวก็จะมายืนถ่ายรูปอยู่นี่ ໄລຍະເວລາຂອງການກໍ່ສ້າງຂອງເພິ່ນນີ້ກໍໄລຍະທີ 1 ເນາະ ກໍແມ່ນປີ 1979 หาปี 1960 ระยะที่ 2 ก็แม่น 1962 หา 1968 เนาะ สำเร็จอย่างสมบูรณ์กับ 1968 นั่นเองเนาะ ในตอนนั้นหันละแม่นเพิ่นก่อสร้างเนาะ มีมูลค่า 63 ล้านกีบเนาะ เป็นทุนช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาเนาะ ขึ้นเป็นมรดกแห่งชาติในวันที่ 13 พฤศจิกายน 1993 พอดีเนาะ เวลานี่ก็แม่น 15 โมงกับ 15 นาทีเนาะ เพิ่นก็ได้มีการเปิดน้ำพุแล้ว เพราะว่าเพิ่นจะมีการเปิดน้ำพุก็เป็นช่วงตอนแลงๆ เนาะ ไปจนฮอด 7 โมงพุ้นแหละเนาะ นี่ก็จะมีการแสงสีเสียง นักท่องเที่ยวก็จะมาในระยะตอนแลงๆ พุ้นเนาะ นี่มันจะโล่งๆ แบบนี้เลยพวกท่าน ในปัจจุบันนี้ นี่นะ ความโล่งกว้างขวางเนาะ ก็จะให้เฮา จุดดีที่เฮาก็จะได้เห็นวิวที่แท้จริงเลยเนาะ วิวของประตูไซ แล้วก็จะเห็นตัวของประตูไซโดยตรงเลย บ่มีเป็นต้นไม้หยังมาบังเนาะ ตอนกลางคืนนี่งามทุกคน ข้าพเจ้ารับประกันว่าตอนกลางคืนนี่งามหลายเนาะ จากที่ข้าพเจ้าเคยกายมาเส้นทางเส้นนี้ เพิ่นจะมีการไต้ดอกไฟ แล้วดอกไฟทั้งสองข้างทาง มาแสงสะท้อนใส่ แล้วบวกกับพื้นที่มันโล่งเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็บวกกับดอกไฟที่เพิ่นนะอยู่ในนี้นำเนาะ เฮ็ดให้เฮาได้เห็นมุมหนึ่งของประตูไซ เดี๋ยวเป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมในวิดีโอถัดไปตื่ม เดี๋ยวจะเป็นตอนแลงเนาะ จะมาอัปเดตตื่มในเรื่องของบรรยากาศกลางคืนนั่น ในบริเวณนี้เนาะ ก็จะเป็นเดิ่นกว้างแบบนี้เลย เพิ่นก็จะนำสีมาทา แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังทายังบ่ทันได้แล้วเนาะ ในบางพื้นบางส่วน จุดนี้ที่ต่อแต่ก่อนหั้นบ่มีเนาะ ตอนนี้เพิ่นมาเฮ็ดเป็น เอิ้นว่าเป็นบ่อนปลูกดอกไม้แบบเก่าเนาะ อันดอกที่มันหายไปเนาะ ก็คือจะแม่นเป็นต้นแบบนี้เนาะ ที่เพิ่นเอาออกหั้นเนาะ แล้วเพิ่นมาปลูกใหม่แทน ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ในบริเวณนี้เพิ่นก็จะปลูกเรียงกันไปแบบนี้เลย ยาวเนาะ ทั้งสองก้ำเลย อันนี้ก็จะเป็น เอิ้นว่าเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ สำหรับสวนดังกล่าวนี้ มันจะมีการแบ่งออกไปเป็นแต่ละโซนนำกัน ถือว่าในระยะเวลา 4 เดือนเนาะ ของการปรับปรุงพื้นที่ ก็เห็นได้ว่ามีความสวยงามเพิ่มเติมขึ้น แล้วก็สะอาดตาขึ้น แล้วก็มีความเป็นระเบียบขึ้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เฉพาะตั้งแต่อยู่ในนี้ รวมถึงในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เพิ่นก็จะมีโครงการต่างๆ เนาะ โครงการปรับปรุงให้เป็นเมืองที่มีความสะอาด แล้วก็ความทันสมัย ในปัจจุบันนี้โครงการของเพิ่นก็เริ่มแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นตามที่ข้าพเจ้าได้เห็นหลายๆ จุดก็มีการเปลี่ยนแปลงไป และหลายๆ จุดก็มีการปรับปรุงไปนั่นเองเนาะ มันก็เฮ็ดให้สิ่งที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นการดึงดูด นักท่องเที่ยวสร้างความสวยงามในตัวเมืองให้มันสมชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของสปป ลาวเฮา แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลาง โดยเฉพาะกับแม่นประตูไซนี่เนาะหากว่าท่านใดได้มาหลิ้นมาเที่ยวเดินทางมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ได้มาฮอดประตูไซได้มาถ่ายรูปกับประตูไซได้มาถึงได้มาเช็คอินก็หมายความว่าเฮาได้เดินทางมาฮอดสปป ลาวแล้วเนาะนอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็บ่ได้มีแต่เฉพาะสวนประตูไซเป็นอย่างเดียวก็บ่ว่าจะเป็นวัดศรีสะเกษวัดหอพระแก้วธาตุหลวงแล้วก็จะเป็นสถานที่ต่างๆเนาะก็จะมีหลายๆจุดคือกันเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์บ่ได้มีแต่เฉพาะเท่านี้เฮาเลือกหลิ้นเลือกเที่ยวได้เนาะปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายแล้วอันนี้ส่วนทางด้านนี้เนาะเพิ่นก็จะให้เป็นต้นดอกไม้เนาะต้นไม้ก็จะเป็นโซนที่ใช้สำหรับในการนั่งหลิ้นนั่งพักผ่อนนั่นเองเด้อเพิ่นจะจงพื้นที่เอาไว้แบบนี้นี่แหละเนาะทุกคนข้าพเจ้าขออนุญาตเว้าซะเนาะอยากให้คนลาวที่มีจิตสำนึกเนาะขออนุญาตใช้คำนี้ซะเนาะมีจิตสำนึกมีใต้สำนึกหน่อยๆนึงเนาะเรื่องขี้เหงื่อนี่เนาะนี่แหละมันเฮ็ดให้มันเสียเนาะเฮาสิเฮ็ดสวยงามส่ำใดก็อย่าแต่ว่าจิตใต้สำนึกความรับผิดชอบอยู่ร่วมกันนี่นะมันบ่มีแล้วหั่นนะข้าพเจ้าบ่สร้างที่จะว่าแนวใดเนาะเป็นหยังคือบ่เมี้ยนเนาะถังขี้เหงื่อมันก็วางอยู่หั่นเนาะถังขี้เหงื่อวางอยู่หั่นได้เนาะแต่ว่าเป็นหยังคือมาถิ่มน้ำถิ่มซาถิ่มทรายไว้แบบนี้เนาะคือบ่เก็บหั่นน่ะคือบ่เก็บไปที่ไปเองนั่นเองเลยเนาะถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่เก็บแล้วไผสิเฮ็ดนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือของเฮาเนาะนี่แหละมันนิสัยเนาะมันเป็นนิสัยมันค่อนข้างว่าจะเว้ายากหน่อยๆหนึ่งเนาะค่ะว่าเรื่องนิสัยแล้วหั่นนะมาลิ้นประตูไซมื้อนี้ก็มาเจอกับสองหนุ่ม
สบาย
เฮ้ยบ่แม่นคู่นึงเอาทางอู่หลองซานแล้วก็ตุยยุยนี่ทุกคนยังจื่อจูเฮาได้บ่เนาะ
สมัยไปปีนภูพะนัง
ก็ ภูพนัง
แล้วคนนี้ทิมเข้าไปแล้วเหลือเขาสองคน จะจื้อบอก
บ่ได้ทีม
เพิ่นไปสำรวจชั่วคราว
สำรวจทาง
สำรวจทางให้เขาก่อน
คันสมมุติว่าข้างหน้านี่มีเซิร์กมีเสือนี่ข่อยได้เป็นคนตายก่อน
บ่แม่นเจ้าแล่นหนีก่อนบ่
คิดบวกเอาไว้ บังเอิญนะทุกคนพอดีว่าข้าพเจ้ากลับมาจะให้ทุกคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของประตูไซอัปเดตเพิ่นกับสิมาอัปเดตคือกันเอามาเบิ่งกันว่าไผสิลงก่อนกัน <laughs> เบิ่งกันว่าอากาศแล้วจะได้อะไรเนาะเพิ่นมาทางทิศนึงเนาะมาทางนั้นเนาะ
มาเจนั้น
มาแต่
ไอ้เขียวมาทางนี้
ค่อยมาทางนี้แล้วก็เฮากับสตันกันเจ้ามาอย่างค่อยมาอย่างนี่บ่เห็นหน้าเห็นตาแต่ดน
ดนแห้งอีหลีตะกี้นี่
ปีนึง
ก็เป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีแล้ว
เพราะว่าไอ้เขียวนี่มีเวียกงานประจำแต่ว่าเฮานี่ประจำ <laughs> เฮาได้เที่ยวประจำเฮา
เที่ยวประจำเที่ยวประจำจื้อได้แต่ว่าเพิ่นไปเหนือลงฮอดใต้แล้วก็ข้ามประเทศแล้วก็กลับประเทศปัจจุบันนี้แกมาอยู่นครหลวง
แม่น
แล้วก็ไปบ้านอูแล้วก็กลับมาเวียงแล้วก็ไปบ้านอูแล้วกลับมาเวียงแล้วก็ไปไทยแล้วก็กลับมาเวียง
แล้วบัดนี้สิมีแผนไปใส่อีกบัดนี้
อยากไปทางภาคใต้ของลาวแต่ว่ายังบ่แน่ใจว่าที่ไปตอนไหนแต่ว่าเคลียร์เวียกให้มันแล้วอีกก่อน
อันนี้ไปอันนั้นเราอะน้ำตกตาดอันดังๆทางใต้นะเห็นคนอันนักท่องเที่ยวทางมาที่ไทยมันไปดูๆหน่อย
ตาขมุบว่ะตาขมุบนี่มันต้องซื้อทริปไปบ่
แม่นมันต้องได้เป็นทริปที่แบบว่าไปนอน
ต้องไปนอนดิไปบ่ไปนำกันบ่ล่ะ
เดือน11เดือน12ได้อยู่
แต่ว่าตอนนั้นข่อยยังบ่เคยไปอีหลีเพราะว่าเขาเจ้าไปต้องได้ไปนอนใช้เวลาเป็นมื้อ
มันต้องได้ย่างมันต้องย่างเป็นมือ
อันนี้ก็อยากไปอยู่แต่ตอนนี้ก็โดนข่อยก็ไปไทยละถ้าโดนกลับมาอยู่ตอนนี้ไปใส่กัน
แต่เขารู้สึกว่าคันซิย่างเป็นมือขนาดนั้นแล้วสภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่ปากซ่องเนาะมันสิเย็นเย็นแล้วก็บางเที่ยวมันสิมีฝนฝอยมีอะไรเด้อนะมันสิมีอีท่ากันในเดี๋ยวบอกอยู่ในระหว่างทาง
คิดว่าอาจจะมีเนาะ
มันต้องเกี่ยมตูย่างแหงอยู่เด้สิเป็นย่างป่าแต่มันต้องวอร์มอยู่เด้
หนักเติบอยู่
หนักเลยเนาะเดี๋ยวเอาไว้ได้ไป
โอเค
เดี๋ยวสิทักหา
แม่
ก็อยากไปน้องกันเนาะโอเค
โอเค
ถ้ามีโอกาสเขาอาจจะได้ร่วมทริปน้องกันจากระยะหนึ่งเนาะมีแต่ฝากทุกคนที่ตามต่อถ้าว่าอยากเห็นแบบว่าไปไกลๆหน่อยนึงซะก็ไปทั้งสองของคนทั้งสองคนคันแบบว่าอยากจะมุกมุ่นแต่อยู่นครหลวงนะตัวเมืองก็มาของคน
แม่
อย่ามุ่งมุ่นเยอะ
ใช่ว่ามุกมุ่นอันนี้ไม่ได้ไปใส่ดอยอยู่แต่ในนครหลวงเพราะว่าไปไก่ยังไม่ได้เทื่อแต่ว่าอีกบ่โดนดอกเนาะอีกบ่โดนตลอดได้ปีไก่อีกบ่โดนปีไก่อีกบ่โดนอีกบ่โดนไปไก่นะ
บอมันอีกจังหน่อยไอ้เขียวจะออกจาก safe zone แล้ว
ฝากเนื้อฝากตัว
โอ้ยไอ้เขียวตะกี้นี่ผมไปนั่นก็ยังบ่ฮอดแต่นี่ไปไกลแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เออ
กะอาศัย
อุดมไซ
แม่นบ่ล่ะ
เออค่อยบางบ่อนไอ้เขียวไปค่อยยังบ่ได้ไปซ้ำ
ตะกี้ไอ้เขียวยังบ่กล้าออกไปขี่รถคนเดียวก็ยังบ่กล้าเดี๋ยวนี้ไปไกลๆเดี๋ยวนี้ไปฮอดใต้พุ่นตัว
เอากระย้อนเราพวกเจ้าทีมค่อยพวกค่อยก็ได้ไปคนเดียวอันนี้ว่าหยอกก็หยอกนะโอเคได้เจอกันดีใจดีใจ มีโอกาสอาจจะมาทริปกันเนาะ
โดย
น้องอูอูหลองซานกับเบาตัวยุย
พาเลาะ
สองรอบพาเลาะนี่ เจอสองคนนี้เท่าใดแล้วเจอความหายนะอยู่บ่นั้นก็คือทางได้ยากเพิ่นไปไอ้ทางไอ้เฮาแต่ทางยากเฮาบ่ไปเพิ่นทางยากเพิ่นพาไปเนาะมีแต่เพิ่นสองคนนี้พาไปแต่ที่ตาม
ทางยากเข้าไปเลยไหม คันเข้าไปมันสิเจอแบบสิ่งที่บ่คาดคิด
มันวิวบรรยากาศเนี่ยชิลๆ
แท้ อาจจะเป็นวิวอาจจะเป็นแบบสิ่งที่คนบ่ค่อยเห็นสินะมันสิได้เจอหลายอย่าง
คนบ่ค่อยไปแล้วไปนั่งชิลๆอยู่ป่ามืดๆนะนะ
คันว่าบ่อนดีๆคนก็ไปเด้
อืม
ส่วนหลายเขาก็ไปทั่วๆแล้วเขา
เฮาไปเฮาตอนออกเส้นทางอ่ะอนุวงศ์ไปเสียงขวางแล้วบ่ไปหลงทาง
เออ
คือมันต้องอีกทางหนึงมันต้องแยกทางหนึงอีก50 กิโลแล้วฮอดแต่เฮาไปแยกทางนี้ยังยาก50 กิโลแล้วบังเอิญเฮาไปเจอ ไร่ของคนม้ง
อืม
ออกเฮ็ดจนเต็มเลย
เอาของเขาปะ
บ่เหลือเก็บแน่นอน แต่ว่าไปแล้วคนม้งก็คือเพิ่นบ่ฮู้จักกินหั้นน่ะบางชนิดเฮ็ดหั้นน่ะแล้วอ้วนฮู้จักว่ามันกินได้หั้นน่ะไปเก็บเก็บเก็บสุดท้ายเพิ่นก็บ่เอาแล้วทีนี้เราเดินทางไกลแล้วเราอยากเอาไปนำอยู่แต่ว่าเราเอาไปนำบ่ได้เพราะว่ามันสิมุ่นแน่นอนหั้น
แม่นเขาบ่กิน
อ่า
นะมันเป็นเห็ดปวกเห็ดปวกแดงอะเดเซียน่ะว่ามันเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่ unseen สุดๆเลยเออ
จะ
คักอยู่คักอยู่
คักแฮง
เอาอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวตามไป
โอเค
ให้อันนี้นำร่องก่อน
โอเค
โอเคเนาะทุกคนเนาะ เจอกันพวกเราในสามคน อันนี้กับผู้นี้
ใจหลาย
เพิ่นก็สิไปเวียกต่อเขาก็สิไปเวียกเดิมเรื่องเราต่อเนาะขอบใจ
แม่น ขอบใจคือกันเด้อ
ขอบใจที่ได้เจอกัน
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันบ๊ายบาย
ใจ
บ๊ายบาย
ออกไปทางนั้นก่อนเนาะ
อ่า